ก็ตามคาดค่ะ
อ่ะถามเรื่องแรกเลยแล้วกัน เรื่องที่เราโพสต์เมื่อวานเรื่อง
ค่ะ
อะไรยังไง
คอนเสิร์ต
ไม่ไปขึ้น
อ๋อ
คอนเสิร์ต5แซ่บ
คอนเสิร์ตก็ เดี๋ยวก่อน ก็ <laughs> อธิบายยังไงที่เพื่อไม่ให้กระทบใครก็คือ เหมือนกับมัน อาจจะไม่ได้ตรงตาม condition ที่เราดีไว้ด้วยความคอนเสิร์ต ทางผู้จัดอาจจะติดปัญหาบางประการแล้วก็มี delay มาอะไรเงี้ย คือด้วยความถ้าสมมติทำงานกับหอมนะคะมันก็จะมีระบบ ว่าโอเควันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร deadline ต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอด้วยความคอนเสิร์ตเลื่อนแล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์จากคอนเสิร์ตเป็นทอล์กโชว์เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีการเตรียมตัวเยอะแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขว่าเดี๋ยววันนี้ต้องทำอย่างนี้ขั้นตอนที่2ต้องทำอย่างนี้ พอมันเลย deadline มาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไม่ทันแล้วก็เขาตัวทางผู้จัดเองเนี่ยก็มีปัญหาส่วนตัว แต่ไม่ได้เราคงไม่ได้บอกว่าปัญหาอะไรนะคะเพราะว่ามันจะผิดมารยาทก็คือเขาเองก็มีปัญหาส่วนตัวเราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดความไม่พร้อมสำหรับคอนเสิร์ตเนี้ย ก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเรา
ยกเลิกไปเลย ในส่วนของเราคนเดียวหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นด้วยอะคะ
มันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวจากทางนู้นที่ชัดเจน
เพราะเขาบอกว่าผู้จัดเงียบหายไป
เหมือนก็บอกเขาเลื่อนเฉยๆอะไร
แสดงว่า delay นาน
มันมีความเงียบเกิดขึ้น
บอกว่าผู้จัดเงียบไปเลยไม่ได้มาดีลงานต่อเนื่องว่าจะต้องทำอะไรต่อ
มันถึง deadline ที่จะต้องคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันไม่มีความเคลื่อนไหว เราก็รู้สึกว่าอาจจะติดขัดแล้วไม่พร้อมแล้วเราก็อยากบอกทาง FC ที่ australia เพราะเขาก็ direct มาถามเราคือยังไงเขาเองเขาก็ไม่รู้เพราะว่ามันเงียบมาก เราก็เลยงั้นเราแสดงตัวไปก่อนเลยว่า มันจะไม่มีเราแล้ว FC เขาจะ
ตัดสินใจ
ตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่เขา
อย่างเรื่องนี้หอมได้คุยกับเพื่อนๆคนอื่นที่จริงต้องไปกับพวกเราทั้ง4คนที่เหลือ
ค่ะ จริงๆคุยกับหลายคนค่ะอันนี้คุณตั้มบอกให้เอ่ยชื่อคุณด้วยเพราะเขาอยากมีพื้นที่สื่อ <laughs> คุณมีตั้มมีซันนี่มีปอมีคุณบอยบอยเนี่ยเขาต้องกับเราอยู่แล้วเพราะว่างานนี้เขาติดต่อเราและเรามีเอื้ออารีดึงเขาให้มากับเราด้วย
ยืนยันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็พูด
มีบุญคุณใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะพูดอย่างอื่นเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะคือเรามีบุญคุณกับเขาเรานึกถึงเขาก็มาด้วยกันสิอย่างเงี้ยเพราะเราร้องเพลงไม่เป็น
ก็คือพ่วงมา
พ่วงมาเขาก็เลยร่วมชะตากรรมเดียวกับเรา
แล้วแต่ละคนว่ายังไงก็คือ
ค่ะ ก็บางคนก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ล็อกคิวแล้วนะเพียงแต่เรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้มีการล็อกคิวเกิดขึ้นน่ะหอมอยากส่งสัญญาณบอกทาง FC ว่ามันจะไม่มีเรานะเพราะว่าหอมว่าฝั่งนู้นเขาก็คาดหวังว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว
แล้วพอเราโพสต์ไปมันมี feedback มาจากทางผู้จัดไหม
ก็มี feedback ค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
ก็ คนที่เขาทำเรื่องขอ refund ตั๋ว ก็ได้โอนเงินเลย
หมายถึง
หมายถึงคนที่ต่างประเทศอะค่ะ ก็ เหมือนกับ บางคนคือด้วยพอคอนเสิร์ตมันจะเล่นมิถุนาใช่ไหมคะพอมันเลื่อนไปกันยาบางคนไม่สะดวกดูเขาก็ขอทำเรื่อง refund แล้วก็อาจจะรอขั้นตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก มาทาง direct ของว่าเขายังไม่ได้เงิน refund คือเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากโพสต์ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับบอกเขาได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาโอนให้อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากแฟนคลับเขาแล้วผู้จัดเขามี feedback ยังไงหลังจากที่เราโพสต์
ก็เขาก็ติดต่อไปทางบอยแต่ว่าของเราเขาก็ยังไม่ได้อ่านไลน์เหมือนเดิมแต่เขาบอกไปทางบอยแล้วก็ เคลียร์ค่าเสียหายกับเรา
เราตอนนี้เราก็จะได้คืนค่าเสียหายทั้งหมด มัดจำอะไร
สิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเราที่เราออกไปก่อนที่เราควรจะได้รับก็คือได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ได้มีการโกงอะไรเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการติดขัดเรื่องของทางฝั่งเขา
เข้าใจเข้าใจ อ่า
แล้วเราอาจจะสื่อสารกันไม่ได้มากพอเพราะว่าตัวเขาจะยุ่งมากค่ะ
แสดงว่าพอเริ่มไปกันยาคิวเราก็ไม่ได้
คือนะตอนนี้เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปแล้วอะค่ะ
แล้วเหตุผลเราเฮ้ยเรา
แล้ว backing track ที่เราทำมาล่ะ
ไป
ก็คือเขาจ่ายให้เราเราก็จะมอบทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้ให้แก่เขาแต่จะบอกว่าไหนๆมันทำมาแล้วจ้างงานหอมบอยอะร้องเพลงก็ได้นะคะ backing track มันทำมาแล้วแล้วมันดีมาก
อ่า
สักท่อนพอไหม
สักท่อนฉันจะตีเธอนะสักท่อน
อ่า
ก็ลองให้มันเต็มเพลงไปสิ
เออ แสดงว่าตอนนี้คืออีกสี่คนยังไม่มีข้อสรุปว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
ใช่ค่ะหอมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะคุณตั้ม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 
อ่า แต่ว่าคุณตั้มนี่คืออยากไปมากหรือว่า
คุณตั้มบอกอยากไปบอกพี่ผมก็เสียดายนะผมไม่เคยไป
อ่า
australia เลยนะ
อ๋อก็คืออ๋อเป็นเด็กอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
อยากไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็บอกตั้มก็เอาสิก็เหลือ4แซบก็ได้จาก5 แซบอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วพออนบที่สนิทกับเราเขายังไงบ้าง
ปอหอมไม่ได้คุยเลยค่ะหอมเจอมีโอกาสเจอซานิกับตั้มเฉยๆแต่ทีเนี้ยในส่วนของการดิวศิลปินอื่นๆอาจจะต้องผู้จัดอาจจะไปดิวกันเองว่ายังมีต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างแบบเซ็งไหมแบบเออ
หมายเหมือนเราก็ตั้งใจดู
ไม่เซ็งไม่เซ็งหรอกค่ะหอมเข้าใจว่าทุกคนก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางได้อะไรอย่างเงี้ยณวันนั้นหอมก็แค่ขอการสื่อสารแล้วก็พอบางอย่างมันชัดเจนหอมถึงได้โพสต์เพื่อเป็นการบอกกล่าวแฟนคลับทางนู้นนะคะ
แต่พอเราโพสต์เราก็ลบอันนี้ที่เราลบนี่ก็แปลว่ามันมี feedback อะไรมาหรือเปล่า
ก็ได้แล้ว
ก็คือคุยกันลงตัว
ก็ลงตัวแล้ว
อ๋อ โพสต์ปุ๊บได้เลยปั๊บ
ลงตัว
ก็ลงตัวค่ะคือเราได้การพูดคุยที่ลงตัวแล้วเราก็ เราก็ไม่ได้มาเพื่อจะแบบทำร้ายใครหรืออะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
ก็คือ win-win เราใช้ได้ backing track เราก็ใช้ได้
Backing track เราก็ให้เขาไปแล้วแล้วก็เขาก็เราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ในส่วนนี้กับเขาไปเพราะเราไม่ได้ไปร่วมงานเขานะก็ถือซะว่าเขาซื้อ backing track ไป
เสียดายไหมเพราะเราใหม่มั่นปั้นมือกับการร้องเพลงครั้งนี้มาก
เขาสุดท้ายเขาเปลี่ยนเป็นทอล์กโชว์ คอนเซ็ปต์ก็เสียดายนะที่ความสามารถของเราถูกปิดกั้น
อาจารย์
เหมือนเราจะเกิดแต่ว่าเราถูกคุมกำเนิดซะก่อนอะไรตรงนี้
จะฉาย
อ่า
ทีนี้ก็ฝากบอกผู้จัดที่เป็น organize ที่เมืองไทย ท่านอาจจะฟังเพลงดีๆมาเยอะแล้วแต่หอมเชื่อว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า อ่า
ผิดบ้างถูกบ้างโน้ตไต่ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ backing track ทำดีมาก
แสดงว่า organize ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลง
จ่าย
จ่าย
เอาซิงเกิลไปเลยไหมซิงเกิลไปเลยไหม
ซิงเกิลคิดว่าเราเห็นพีคแล้วเราคิดว่าให้พีคทำดีกว่าพีคทำโอเคแล้วโอเคมาก
เออ แล้วคุณบอยที่เขาพูดเหมือนกับเราเขาเสียใจไหมกับการที่ไม่ได้ร่วมงานกับเรา featuring เพลง
คุณบอยเขาไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้วในส่วนตรงนี้นะคะแต่ว่าแค่ค่า backing track อ่ะเขาถูกหารสองเหมือนกัน <laughs> เขาคือผู้ร่วมชะตากรรมก็คือคุณบอยถ้าเขาไม่มีเราอันนี้พูดก็พูดนะ เขาไม่มีทางมีงานอย่างนี้ติดต่อมาอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่มีทางแล้วกัน
ไม่มีทางอินเตอร์แน่ๆถ้าไม่มีเรา
ไม่มีทางใช่ค่ะก็คือเขาไม่น่าที่จะกล้าคิด ทวงอะไรล้ำเลิบอะไรกับเราอะค่ะหอมคิดว่านะคะ
อีกเรื่องนึงกับคุณหอมที่เราไปเยาวราชมา
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เหตุการณ์ก็คือว่าเราอ่ะจะไปร้องเพลงเปิดหมวกเราไปถ่าย YouTube ด้วยแล้วก็ร้องเพลงเปิดหมวกทำประโยชน์หน่อยอ่ะก็รับหาเงิน แต่หอมมาอยู่จังหวะที่กำลังถือกล่องกับปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะวุ่นๆเรื่องการถือกล่องแล้วก็ได้ยินเสียงเลขาโวยวาย โวยวายแบบ แบบโวยตำรวจเหมือนในละครเลยค่ะโวยวายเหมือนตลาดตรงนั้นเลยแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ ตอนหลังอะเขามาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาสะพายกระเป๋าหอมแล้วก็กระเป๋าหอมมันไม่ได้รูดซิป มันก็คงเปิดยั่วมีความยั่ว ป้าเขาก็มาเดาว่าไม่ใช่แก๊งคนไทยเท่าที่เราคุยกับตำรวจนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแต่งตัวลุ่มล่ามหน่อยกระเป๋าของเขาเนี่ยที่พาดอยู่ที่ตัวมันจะมีซิปหลายอัน ซิปหลายอันมีผ้าพันคอผืนใหญ่เพื่อใช้ปิดแล้วก็เวลาล้วงก็จะโกยเข้ากระเป๋าทีนี้จังหวะเลขาเขาจะเช็คกระเป๋าตลอดเวลาเขาก็จะล้วงเอาของแหละล้วงปุ๊บเฮ้ยเจอมือใครอีกคนนึง <laughs> ในกระเป๋า
เออ
พบมือใครสักคนนึงก็จะเป็นแบบคุณป้า แต่คุณป้าบอก เขาเหมือนเขาพูดไทยได้นะแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเขาถ่ายคลิปแต่ถ่ายคลิปอะจังหวะที่พูดอะมือเพิ่งหยิบโทรศัพท์ล้วงขึ้นมาแล้วก็พฤติกรรมก็ลนลานลนลานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดการ
ในกระเป๋ามีเงินประมาณเท่าไหร่มูลค่าล้าน
อ๋อในกระเป๋า300หรือ แต่มันถูกเก็บแบบฟูๆไงฟูๆขึ้นมาเพราะว่าต้นหอมมีอะไรก็จะหย่อนลงกระเป๋าอย่างเงี้ยคือความโชคดีจริงๆมันมีหลายพันแต่ความโชคดีคือแฟนคลับอะโอนตังเข้าบัญชีเราเราก็เลยเอาเงินสดเนี้ยไปหย่อนใส่กล่อง ไม่งั้นอะหมาก็คืออด เพราะว่าถ้าป้าเขาล้วงไปเขาจะเจอแบงค์พันแน่นอน
เออ
แล้วเราจัดการยังไงต่ออ่ะเออจัดการ
แล้วจากนี้ดำเนินการยังไงต่อ
คุณตำรวจก็โทรมาสอบถาม แล้วก็ เขาก็บอกว่าเป็นแก๊งอย่างนี้งี้ที่อาศัยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย จัดการยังไงก็คงเป็นเรื่องของเขา
แสดงว่าเราก็ไม่ใช่รายแรก
แต่เราก็ไม่ได้มีอะไร
เราไม่ใช่รายแรกค่ะพอเราโพสต์ไปก็จะมีคนมาเป็นว่าใช่ป้าคนนี้เคยเอาอย่างนี้งี้มีแก๊งกรีดกระเป๋าตรงนี้ระหว่างที่เราเดินมันก็จะมีป้ายเตือนตลอดว่าระวังล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋า
อ่า
แต่ของเราก็ไม่ได้หายอะไรไปไม่มีอะไรหาย
เขาเตือน ไม่ได้อะไรไปหรอกป้ามันไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่คือตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้อย่าง
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินการยังไงคือส่วนใหญ่จับคนเหล่านี้จับแล้วก็ปรับ แล้วมันก็ถูกปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เวลาถ้าเราไปทำเราต้องรัดกุมแค่ไหนถ้าจะไปรับบริจาคอีกทีหนึ่ง
ไปในที่สาธารณะ
ก็ต้องมองเลยใครใส่ชุดลุ่มล่าม ลุ่มล่ามใส่หมวกถือผ้าพันคอมาให้สังเกตไว้ก่อน
เราแต่งตัวเรา
แล้วเราแต่งตัวเหมือนเรา ตี
ลุ่มล่ามไงลุ่มล่าม
ฉันจะฟ้องพรบไมโครโฟน
เออจ้างกาดไหมจ้างกาด
จ้างไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่มีตังค์จ้างการ์ดให้เขาเอาไปเถอะ100 200ถ้าเราเจอเราก็จะหยิกนะหยิกนะอย่างนะหยิกนะอะไรเงี้ยส่งสัญญาณไปก่อน
อ่ะคุณหอมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณรัศมีแข
ค่ะ
เรื่องเยอะจัง
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาโพสต์ไงว่าเขาแบบจะหย่ากับสามีเขาเราเป็นเขาเป็นพระพี่เลี้ยงของลูก
ดีก็จะหย่าอยู่ดีก็จะหย่า
เขาโพสแล้วเขาก็ลบไง
เรา
เขาตั้งสติได้ใช่ไหม
ก็อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าฟังปัญหา
ตกใจไหมตอนเขาโพสต์น่ะพอเห็นว่า
ไม่ฟังปัญหามาสักระยะนึงแล้วคือพวกรักระยะทางไกลมันก็จะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นฝั่งนู้นก็อยากให้ไปฝั่งนี้พอมันทำงานยุ่งๆอากาศร้อนนะเนาะน้ำลายก็ยืดโอ้โห อาจจะไม่เข้าใจกัน
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะต้องน่าเป็นห่วงขนาดนั้น
เราไม่ได้เตือนห้าม
ยังไม่มี
ยังไม่มีหรือว่ายัง
โอ๊ย ฉันจะพูดอย่างงานเข้ามันอีกเนาะ
ไม่ยัง
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้คุย
อ๋อ
ไม่ทัน
ฉันก็
ไม่รู้
แล้ว
คืออ่าน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้
เราสนับสนุนเขาเราสนับสนุนเขาหรือว่าเราห้ามเขา
เราเมื่อกี้เราเลิกลากแล้ว
ให้เขาหย่าเหรอ
นี่แรง
ก็ให้เขามีทางของเขา
เออ
ก็ดีถ้ามันไกลกันขนาดนั้นอยู่แล้วไม่มีความสุขจะหย่าก็ได้
เรารับรู้ปัญหาเขามาตลอดเราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ให้กำลังใจผัวเขา
อ่ะได้
ทำไมอ่ะ
ไม่หรอกรักมันทางไกลให้กำลังใจทั้งคู่แหละ
กลัวไหมว่าเขาจะทำเหมือนที่เขาโพสต์แล้วเขาลบ
ทำก็ชีวิตเขาหย่าก็แค่หย่า
เออ
หย่าก็แค่หาใหม่
เราก็พร้อมปลอบประโลม
ไม่ต้องปลอบหรอกคนอย่างมันอะ
สุดท้ายแล้วเราไปอยู่วังเดียวกับอ้ำพัชราภาแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างออกจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้
ไม่ได้เลยก็คือ เห็นข่าวอ้ำนี่แหละ อะไรวะหนังจีนชุดแล้วด้วยความเราก็ลุงหนวดวิดีโอมาก่อนแล้วก็ลองเปิดดูแป๊บหนึ่งเปิดตอน 3 ทุ่มปิดอีกทีตี 5
เราหลงอะไรในวัง
ผู้ชายเลย คนเขาชื่อหลัวซีใช่ไหมแต่แฟนคลับให้เรียกว่าหลัวเรา ก็บอกตรงนี้เลยถ้าเกิดใครอ่ะพาหลัวซีเข้ามาขอไปเป็นพิธีกรจะไม่ทำลุ่มล่ามบนเวทีมีงบเท่าไหร่มาคุยเลยขอถ่ายรูปคู่แค่นั้นเอง
ฟรีด้วยทำฟรีทำฟรี
อะไรค่าฟรีอ่ะ
หยุดพูดคำว่าฟรีตีปากก่อน
ไปเลย
รถมันต้องใช้น้ำมันสตาร์ทเครื่อง
แสดงว่าเข้าใจหัวอกอ้ำพัชราภาแล้ว
เข้าใจอ้ำบอกว่าเธอถ้าจบเรื่องนี้บอกนะเดี๋ยวมีเรื่องอื่นต่อ
เอาเหรอมีคุยกันด้วย
ใช่ค่ะรักเขา ขอบคุณค่ะ
นึกว่าจะฝากละคร
ละครแคนคือดีมากอย่าเพิ่งปิดกล้อง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ